ตัวสวย แต่งตัวสวยแล้วไปไหนคะ เปล่าค่ะ อันนี้คือชุดนอนค่ะ ชุดนอนอยู่บ้านเบาๆนะคะ <laughs> ชุดนอนอยู่บ้านเบาๆของคุณหนูพาเพลินนะคะอ่ะไปค่ะ คุณหนูพาเพลินก่อนนอนต้องทำยังไงก่อน ต้องทำยังไงคะ ไหนดูดิ ทำให้ดูดิ เดี๋ยวทำอะไร ก่อนนอนต้องทำอะไร เอาง่ายๆ ปะ ปะ ต้องให้แม่สั่งค่ะ งั้นหนู หนูนะ หนูไปเอาน้องปลายักษ์นะ เดี๋ยวแม่ไปหยิบขนมก่อน ไป น้องปลายักษ์นะลูก น้องปลายักษ์ น้องปลายักษ์ น้องปลา ปลายักษ์ ปลายักษ์ ตั้งสติ ปลายักษ์ เอาใหม่ ไม่ใช่ น้องปลา โน อีกทีหนึ่ง ข้างหน้าเลย หันไป หันไปใกล้ๆ เร็วๆ เร็วๆ นั่นน่ะ ใกล้ๆ นั่นน่ะ เร็วๆ อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ น้ำมันบอลส้ม น้องปลา ในตะกร้า ในตะกร้า เร็วๆ ในตะกร้า อ่ะแม่เข้าไปชี้ใกล้นู่นน่ะ นั่นไง นั่นน่ะ นู่น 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 นี่มันน้องหมา น้องปลา นั่นไง หันไปปลายักษ์อ่ะ เนี่ย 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 อ่ะ แม่ชี้ใกล้ๆ อ่ะ นี่ โน นั่นมันปลาเน่า นี่ อีกอันหนึ่ง yes เอา ไปรอในที่นอน <laughs> ไปรอ เออ สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ ไปนอนได้ เอ้า แม่เชิญให้หนูไปนอนได้อ่ะ หนูไม่นอนเหรอ หนูไม่นอนเหรอ ทำไมหนูไม่นอนอ่ะ หนูอยากได้อีกเหรอ หนูอยากได้อีกต้องทำไงคะ หนูต้องทำไง ทำน่ารักน่ารักทำไงคะ ทำน่ารักน่ารักทำไง ไหนน่ารักน่ารักเขาทำไงกัน ไหนน่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก เย้ น่ารักน่ารักคือหมายถึงหวัดดีสองมือนะคะทุกคน น่ารักน่ารัก เอ้ย อ่ะ ไปหยิบขนมมา เทศกาลแจก เอ้ย ชั่วโมงแจก snack time อ่ะ รอตรงนี้แหละ รอตรงเนี้ย ไม่ได้ ต้องรอตรงนู้น เพราะสั่งสอนอย่างงู้น คอย เย้ โอเค เอาล่ะ กินพอประมาณนะคะ กินโปรตีนเยอะ กินน้ำน้อยเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นค่า เอส ดี เอ็ม เอ อ่ะ ขึ้นสูงอีกนะคะ มันเป็นค่าที่เกี่ยวกับไตเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้กินอะไรก็กินให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหมาเนี่ย กินขนมอ่ะ ไม่อิ่มค่ะ กินให้ตายลงไปเลยก็ไม่อิ่มค่ะ สิ่งที่ทำให้หมาอิ่มนั้นคืออาหารเม็ดของเขานะคะ โอเค โอเค อันยอง บายบาย ราตรีสวัสดิ์ ไม่ใช่อะสวัสดีนอนเวรนะ หมาน้อยต้องนอนกลางวันแล้วนะคะ แม่จะลงไปกินข้าว แล้วแม่ก็จะขึ้นมาทำงานแม่ต่อ เข้าใจปะ หมาน้อยต้องไม่หนหวยนะ หนหวยแปลว่าหงุดหงิด <laughs> นะคะ ไม่หนหวยนะ เพราะว่าให้ไปเยอะแล้วเมื่อกี้นี้ หันหน้าหนี หันหน้าหนี แต่งตัวสวยๆแล้วก็นอนค่ะ นอนอยู่บ้าน อากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องแต่งตัวสวยแล้วนอนอยู่บ้าน คือแม่โอ๋อะไม่ใช่มนุษย์ที่จะตื่นตีสี่ตีห้าเพื่อพาลูกออกไปเที่ยวอะค่ะ ถ้าเกิดไปเที่ยวในเวลาแบบนั้นน่ะ คือเช้าตรู่จนถึงเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย แปดโมงอะมันก็ยังไม่ได้ร้อนเนาะ แต่แม่โอ๋ไม่ใช่มนุษย์ที่ตื่นเช้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พาเพลินก็เลยจะไม่มีอะไรที่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ยิ่งในในยุคของอากาศร้อนๆแบบนี้ก็คือจะมีแค่ออกไปสระว่ายน้ำแล้วก็นั่งอยู่ในรถเท่านั้นเอง <laughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าจะส่งใกล้สงกรานต์ละ ปีที่แล้วเอาสระพี่แพนด้าออกมากาง เดี๋ยวปีนี้ว่าจะเอาสระพี่แพนด้าออกมากางให้พาเพลินเล่นน้ำสงกรานต์อยู่บ้านค่ะ อ่ะ นอนไปคนสวย อีกแล้ว พาเพลิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบจมูกเลย ไปเอาตุ๊กตังมา เดี๋ยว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 ไม่ไปเลยดีกว่า ไม่ไปละ ไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะ ไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะ เอาไปเอาลูกบอลมา เอาลูกบอลมา ไป ไป ไปเลย เดี๋ยวไม่มีความเมตตาเดี๋ยวเถอะ วิ่งตามลูกไม่ทัน เดี๋ยวหล่น อ่ะ ให้ลูกไปก่อน ไปเลย เอาไปดูดิป้าเขาอยู่ตรงไหน ป้า อ่ะ นั่นลูกด้วย อ่ะ กลับขึ้นมาแล้ว มายืนตรงนี้ใกล้ๆแสงหน่อย มา เร็วๆ ลุกมาก่อน เออ โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่มีแสง มันไม่ชัดเลย อ่ะ นั่งลง นั่งลง แล้วเนี่ย กลับขึ้นมาแล้ว น้อย ไหนดูดิ อ่ะ สวัสดีค่ะ เออ จากเมื่อกี้นี้ที่กินข้าว ลงไปกินข้าวก็ขึ้นมาละ อ่ะ โอเค หนูก็ไปผึ่งตัวให้แห้งก่อน นะ แม่เช็ดตัวให้หนูเรียบร้อยแล้ว ขนมค่าเช็ดตัวไม่ต้องกินหรอก กินตลอดเวลา อะไรที่มันค่าเยอะๆ ตัดออกบ้างได้ปะ ตัดออกบ้างได้ไหมคะ <laughs> อ่ะ high five yes อีกทีหนึ่ง yes อ่ะ เอาชีสป๊อปไปสองเม็ด อ่ะ ไป พอ